สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อม Samsung สามสิบสอง นิ้วนะครับ รุ่น UA สามสอง J สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ อาการไฟไม่เข้านะครับ เปิดไม่ติดนะครับ อาการก็คือเจ้าของบอกว่าเสียบไฟทิ้งไว้ครับ แล้วก็ไปต่างจังหวัด ก็คือไม่ได้ถอดปลั๊กออกนะครับ standby ไฟแดงๆไว้ กลับมาอีก ช่วงนั้นไปก็ฝนตกด้วยครับ ก็คงสันนิษฐานว่าฟ้าลงนะครับ ก็เลยมาดูกัน แกะมาก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กแล้ว ยังไม่ต้องวัดอะไรครับ คือดึงจ้ำตรงนี้ออกเลย แล้วจะมองสังเกตดูหลอด แอล อี ดี แสงมันจะโผล่ออกมาไหม ถ้าโผล่มาบอร์ดดีครับ ส่วนมากบอร์ดจะดีนะครับ อันนี้เสียบแล้วครับ เสียบแล้วไฟไม่ติดหลอดไม่ติดครับ ก็น่าจะเป็นที่บอร์ดนะครับ บอร์ดจ่ายไฟ แล้วก็มาดูที่บอร์ดกันครับ ตัวนี้ก็จะมองเห็นเห็น ถ้าไม่เกี่ยวกับผมปัดไปด้วยครับ ก็จะมี ซากมดอยู่นะครับ นี่ครับ เศษมดอยู่ตรงนี้ ซูมให้ดูครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ อันดับแรกก็ระวังนะครับ ไฟค้างครับ หาหลอดมาชาร์จครับ ชาร์จที่คา ซี สองตัวนี้ครับ เนี่ย ตัวยาวเนี่ย ใช้หลอดชาร์จเอา เดี๋ยวเรามาดูกันครับ สว่าน ถ้าคนไม่ชำนาญก็ระวังไฟค้างครับ บางตัวก็ไม่ค้างก็แล้วแต่ครับ แต่เกิดเกิดไว้บอกไว้ก่อน ส่วนมากจะค้าง มีผู้ช่วยครับ นี่ครับ มีรอยดำๆอาร์คไหมนะครับ นี่ครับจริงด้วยครับ มดนะครับ มดตัวเจ้าปัญหานะครับส่วนมากนะครับ ภาคจ่ายไฟเนี่ย ถ้าใครสังเกตว่าเห็นมดอยู่แถวทีวีเนี่ยก็ต้อง ระวังไว้เลยครับจะมาแนวนี้เลยครับ ตัวนี้ถ้า ไอ ซี เฟดไม่เสีย ก็อาจจะเป็นพวกไดโอดหรือฟิวฟิวขาดแต่จริงผมว่าฟิวไม่น่าขาดอย่างเดียวครับน่าจะมีตัวช็อตอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะมาลองวัดดูครับตอนนี้เดี๋ยวขอทำความสะอาดก่อนครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เอ่อ อันดับแรกนะครับ ก็จะมาวัดไฟค้างที่ C แต่ถ้าไม่ต้องวัดก็ได้ครับ ก็ใช้หลอดเลยหรือบางคนใช้ หัวแรงก็ได้ครับ หัวแรงก็คือปลั๊กหัวแรงครับ มาจิ้มที่ขา C นะครับ ถ้าไม่ได้วัดไฟนะครับ แต่นี่ผมจี้ไว้แล้วไม่ต้องวัดแล้วครับตอนนี้วัด R คูณหนึ่งนะครับจะไล่เช็คนะครับ คืออันดับแรกก็ฟิวเนี่ย ฟิวนะครับบางคนไม่รู้ว่าฟิวแบบไหนครับอาจจะมองเห็นเป็นกระบอกฟิว ทั่วไปที่เป็นตัวกลมๆ ยาวๆ เป็นกระจกเป็นเอ่อ เอ่อกระเบื้องนะครับ เนี่ยครับ นี่คือฟิวนะครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะวัดดูนะครับ ฟิวอยู่ตำแหน่งนี้ครับ ฟิวนี้ขาดแน่นอนครับ ฟิวขาดหนึ่งแล้วครับสองมาวัดที่ขั้ว C ครับมันจะต้อง นี่คือถ้าขึ้นสองข้างนี่ช็อตนะครับ มีตัวช็อตครับ ตัวช็อตหนึ่งก็คือส่วนมากนะครับ ส่วนมากจะเป็นไดโอดสี่ขาแล้วก็เฟสนะครับ MOSFET นะครับ แล้วก็ ไอ ซี ตัวเมื่อกี้ก็มีส่วนครับถ้าเฟสช็อตเนี่ย R จะชอบขาดนะครับ เฟสนี้เบอร์ หกศูนย์ อาร์ ห้าแปดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวแล้วก็ R ตัวนี้ เนี่ยเนี่ยขาดครับเฮ้ย โอ้ตัวนี้ไม่ขาดครับ เดี๋ยวก็ไดโอดสี่ขานะครับ ไดโอดสี่ขานี่ผมยังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมต้องลอย MOSFET สามขาเนี่ยก่อนแล้วค่อยมาวัดไดโอดอีกทีหนึ่งเพราะว่าบางครั้งการวัดขึ้นตรงเนี้ย มันอาจจะเสียเฉพาะเฟสก็ได้ต้องลอยเฟสออกก่อนนะครับ ส่วน ไอ ซี ตรงนี้ก็ไม่น่ารอดครับผมคิดว่าครับเดี๋ยวต้องลองดูครับ โอเคครับ ปลั๊กหัวแรงไม่ได้เสียบเดี๋ยวต้องหยุดคลิปกันครับ ครับการลอยนะครับ ผมก็ลอยขาเฟสไปแล้วนะครับ ลอยขาเฟสไปสองข้างครับเหลือขากลางไว้นะครับ แล้วก็ ก็ดูอย่าให้มันติดกับวงจรครับที่ลอยกลมๆเนี่ย เมื่อลอยแล้วก็ทำการวัดที่ขา C นะครับ ขา C ตัวนี้มันก็จะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ คือ ไม่มีตัวช็อตแล้วครับ ก็น่าจะเป็นที่ MOSFET นะครับ เดี๋ยววัดตรงไดโอดสี่ขานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ สี่ขาเนี่ย จะมีอ่า สมมตินับฝั่งนี้เป็นหนึ่งนะครับ หนึ่ง สองเนี่ยมันจะต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ แล้วก็สาม สี่นะครับ สาม สี่จะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ แล้วก็ตรงกลางครับฝั่ง เอ ซี ครับ เข้าก็จะต้องไม่ขึ้นนะครับ ถ้าขึ้นบางครั้งมันช็อตตรงนี้ก็มีนะครับ แต่นี่ไม่ขึ้นนะครับ ก็ถือว่าไดโอดผ่านนะครับ สี่ตัวนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ ที่แน่ๆ MOSFET เสียแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียเพราะมด แต่ว่า ไอ ซี ตัวนี้ไม่ ไม่รู้ว่าจะเสียด้วยไหม เดี๋ยวต้องลองดูครับถ่วงหลอดครับ MOSFET แล้วก็ R เมื่อกี้ R เมื่อกี้ก็คือตัวนี้ครับ ส่วนมากถ้ามันช็อตจริงมันจะขาดนะครับ แต่อันนี้ไม่ขาด แล้วก็วัดเผื่อไปด้วยนะครับ ไดโอดขดออกครับ ขาออกไฟเลี้ยงเมนบอร์ดครับ วัดคร่าวๆครับ จะได้ไม่ต้องเสียเที่ยว ไดโอด เนี่ย ไดโอดมีเสียด้วยครับขดออก จริงๆรุ่นพวกนี้มันเสียอยู่แล้วครับ แล้วมันก็เสีย เสียทั้งชุดไฟสูงก็ไฟต่ำครับตัวไฟเลี้ยงเมนบอร์ดนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับไดโอดตัวนี้ เสียบ่อยครับ ปกติถ้าถ้าเครื่องไม่ติดส่วนมากก็จะเสียตัวนี้ถ้ามดไม่เข้านะครับ แต่นี่เสียทั้งสอง MOSFET ก็เสีย นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลอง ใส่ MOSFET แล้วถ่วงหลอดดูครับ ว่า จะเปลี่ยนไดโอดออกด้วย เอส บี ห้าหนึ่งห้าศูนย์ นะครับตัวนี้ เอ่อเป็นเอ่ออะไร Schottky ไดโอดนะครับ ตัวนี้ครับ เป็น Schottky ไดโอด เอส บี ห้าหนึ่งห้าศูนย์ หรือใส่ห้าสองศูนย์ศูนย์อะไรก็ได้ครับ ตัวนี้ก็ ที่ผมบอกไปก็ MOSFET หกศูนย์ อาร์ ห้าหก เดี๋ยวผมจะลอง ดูนะครับ นี่ครับตัวนี้เอ่อ จะเป็น หกศูนย์ อาร์ ห้าแปดศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะเป็น แปดแอมป์
สามสามข้อแรงอันนี้สองพันเส้นเลย
แปดแอมป์ หกร้อยโวลต์นะครับ ของผมก็จะใส่ หนึ่งสาม เอ็ม เอ็น หกศูนย์ นะครับ ไม่รู้ว่าจะ ผ่านหรือเปล่า แต่ตัวนี้มัน สิบสาม แอมป์ หกร้อยโวลต์นะครับ เข้าหมดแล้ว นี่ไง เดี๋ยวจะลองใส่ดูครับ ใส่เสร็จก็จะถ่วงหลอดแทนฟิวส์นะครับ ก็จะมาบัดกรีที่ขั้วฟิวส์ตรงนี้เลย ขาฟิวส์ ตัวนี้จะพากันวัดชั้นวัดอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ได้วัดนะครับ ไม่มีเศษอะไร ผมจะใช้ถ่วงถ่วงหลอดเอาเลยครับ ไดโอดไดโอดตัวนี้ก็มันจะเสียแค่ตัวเดียวนะครับ จะไม่เสียสองตัวนะครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่าตัวไหนต้องดูด รอย เดี๋ยวสักครู่ครับ สายเข้านะครับ เมื่อกี้สายเข้า ไม่แรงไม่ร้อน พัดลมเป่าสองตัว จะเปิดเพลงเหรอ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ถ่ายคลิปอยู่ เข้าหน้าลมหนาวนะครับ หัวแรงก็จะไม่ค่อยร้อนพัดลมก็เป่าด้วยครับ ดูตัวนี้มันไม่ร้อน ว่าตัวนี้ช็อต นี่ไม่ขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวมาวัดตัวบนนะครับ ตัวนี้ช็อตนะครับลอยถูกตัวด้วย ต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ ที่จริงตัวนี้ถ้ามีแผ่นซิลิโคนนะครับมาแปะเพื่อระบายความร้อนได้ครับเอาหนีบเข้าหากันเอาวางไว้ตรงกลาง แล้วก็หนีบแผ่นซิลิโคนครับ เมื่อ ใส่เสร็จก็ไล่ย้ำบัดกรีนะครับ ขาหม้อแปลงก็ชอบ เหมือนจะวงล่อนๆก็ย้ำๆเผื่อไปเลยครับ ทีนี้ก็มาถ่วงหลอดครับ ที่ ที่ฟิวครับ ขาฟิว ก็จะเป็นสองขานี่ครับ วงหลอด ปลั๊กไฟ อันนี้เดี๋ยวตัดออกนะครับ แต่มันเหมือนไฟไม่มา ก็สี่ อ่า ไฟเลี้ยง ไฟเลี้ยง เอ ซี ก็ไม่ออก เดี๋ยวผมจะต้องวัดดูครับว่า ไอ ซี มีเสียดสีหรือว่ามีอาชีพแถวนี้ที่ว่ามดมันกอง มันมีปัญหาหรือเปล่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวผม ตอนนี้ไฟค้างนะครับ ตอนนี้ไฟค้างนะครับ นี่ครับ เต็มเต็มเลยครับ เดี๋ยวต้องชาร์จทิ้ง ชาร์จออกแล้วก็เนี่ย อันนี้คือปลั๊กหัวแรงครับ สักครู่ครับ ก็นี่ครับ ตัวนี้ไฟมันค้างนะครับ ก็สรุปไฟยังไม่จ่ายออกนะครับ จะมี C ตรงนี้ครับ ซึ่งจะเป็นไฟเลี้ยงของ ไอ ซี ตัวนี้ครับ เอ่อ สาม เอส ตองหนึ่งนะครับ สาม เอส ตองหนึ่ง เบอร์ครับ สาม เอส หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าวัดนี้คือ คือขึ้นนะครับ ไอ ซี อาจจะช็อตมันเลย มัน มัน มันเชิงช็อตไม่สุดนะครับ หรือว่ามันก็ไม่แน่ครับ ต้อง ต้องรอ ไอ ซี ออกก่อนแล้วก็วัดดู มันจะต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างครับ มิเตอร์พอเห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้ อันนี้มันขึ้น ต้องรอ ไอ ซี ออกก่อนแล้วก็มาวัดดูถ้าไม่ขึ้นก็อาจจะเป็น ไอ ซี เสียด้วย แต่ที่แน่มันก็เล็งไว้อยู่แล้วครับว่ามันต้องเสีย เดี๋ยวจะมาวัดออโต้ดูด้วย ตอนนี้ต้องรอ ไอ ซี ออกก่อน โอเคครับ ไฟผมชาร์จออกแล้วครับหัวแรง หัวแรงตัวนี้ไม่ค่อยติดหัวน็อตครับ หัวน็อตใหญ่ส่วนมากอะไรจะติดกาวนะครับ ก็ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงหน่อย บางตัวไม่ติดก็บัดกรีออกง่าย ติดกาวแดงๆครับเมื่อลอยออกแล้วก็ลองวัดดู ซี ซี ตอนนี้ขึ้นข้างเดียวครับ ก็น่าจะเป็นที่ เอ ซี เสีย เดี๋ยวเปลี่ยน เอ ซี นะครับ ตัวนี้ผ่าน R ตัวนี้ก็ ดี เอ็ม เป็นดูพวก โอเคครับผม เดี๋ยวหา ไอ ซี ใส่นะครับ นี่ครับ เอ สาม เอส หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ลืมใส่เบล นี่ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างแล้วนะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวตัวถอดเก็บผมไม่รู้ว่ามันใช้ได้ผมจำไม่ได้ครับ แต่วัดแล้วมันขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง แต่ตัวเก่าเนี่ยมันขึ้นขึ้นข้างขึ้นสองข้างพูดง่ายๆที่วัดให้ดูก่อนหน้านี้ครับ เดี๋ยวเราต้องลองเสียบปลั๊กดูอย่างเดียวครับ หลอดติดแล้วนะครับ หลอด backlight ติดแล้วครับ ไฟตรง C นี้ก็สรุปว่า ไอ ซี เสียด้วยครับ หนึ่ง S สาม หนึ่ง S สามหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง S สามหนึ่งหนึ่ง กับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งใส่กันได้นะครับ ก็เดี๋ยววัดไฟที่ว่า C ไฟเลี้ยงก็ประมาณสิบ สิบห้าโวลต์ ไฟเลี้ยง ไอ ซี นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ท่านผู้ชมมองเห็นใช่ไหมครับ ว่าหลอดมันติดแล้ว เดี๋ยว เนี่ยนะครับ ตรงนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะประกอบดูครับ เดี๋ยวต้องตัดขาไหลทิ้งด้วย เดี๋ยวล้างปิ้นก่อนครับ ถอดปลั๊กออกครับ ไส้หลอดมันก็จะติดนิดหนึ่งเพราะว่าเครื่องมันโหลดครับทำงานนะครับ เดี๋ยวแปรงอยู่ไหน น้ำมันสนนะครับ ทินเนอร์เสียอย่างครับ ถ้าไฟ arc หรือ spark ไฟลุกนะครับ น้ำมันสนไม่ลุกนะครับ คีมตัด เมื่อกี้เบอร์แทน หนึ่ง N หนึ่งสาม N M จะมีเสียอยู่ทั้งหมดสามตัวนะครับ ไดโอด ไอ ซี หนึ่ง S หนึ่งเอ้ย สาม S สาม S หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามตัว ไอ ซี เฟด ตัวนี้ใส่หนึ่ง หนึ่งสาม N M หกศูนย์ อันนี้มันแปดแอมป์ แปดแอมป์หกร้อยโวลต์เบอร์เดิมนะครับ อันนี้ใส่สิบสามแอมป์หกร้อยโวลต์ทนกว่าครับ แต่ผมไม่ไม่รู้ว่า ก็จับดูก็ไม่ได้ร้อนไม่ได้อะไรครับ ถ้าเปรียบเทียบตาม Data Sheet มันทนกว่าครับ ก็ทำการล้างปิ้นนะครับ ไฟจ่ายหมดแล้วล้างปิ้น เดี๋ยวจะลองประกอบนะครับ เมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าได้บันทึกไหม พอมาดูกล้องอีกทีไม่ได้บันทึกก็เลยพูดซ้ำต่อแล้วกันครับ ตัวนี้ของเดิมนะครับ เบอร์หกศูนย์ อาร์ ห้าแปดศูนย์ ห้าแปดศูนย์ พี ตัวนี้มันแปดแอมป์หกร้อยโวลต์ผมใช้เบอร์หนึ่งสาม เอ็น เอ็น หกศูนย์นะครับ ตัวใหม่ก็จะเป็น เอ่อสิบสามแอมป์ สิบสามแอมป์นะครับ ตัวใหม่ สิบสามแอมป์หกร้อยโวลต์ ก็จะมีไดโอดเสียด้วยตัวหนึ่งช็อต ไอ ซี ก็ทั้งหมดสามตัวนะครับ ตอนนี้ก็จะลองประกอบนะครับ มาตอนนี้ก็มาเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กแล้วครับ ก็ standby สีแดงนะครับ มองเห็นครับ มีสีแดงอยู่แล้วครับ เดี๋ยวกด power เลยครับ backlight ติดแล้วครับ มาดูหน้าจอครับ นี่ครับ ขึ้นว่าไม่มีสัญญาณนะครับ ก็สรุปว่าเสียสามอย่างนะครับ ที่ให้เห็นตามคลิปนะครับ อันนี้ผมก็คงไม่ต้องลองภาพเลยครับ เดี๋ยวก็จะประกอบแล้วครับ โอเคครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็เครื่องนี้ก็คงจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม